ไม่ธรรมดานะเสี่ยหยวนนะ ฝีมือการลอกนาครับสุดจัดวันนี้ขับคนเดียวสองคันเลยนะ โอ้โหดูดูดู โอ้ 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 นายกเลยครับ สุดยอดโอ้ โอ้ อ่าสวัสดีครับ สวัสดีไปยังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะ ที่เข้ามาติดตามชมและยังไม่เข้ามาติดตามชมครับ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งนะ มาอยู่หน้างานลอกนาครับ อัปเดตหน้างานลอกนานะ ไม่ธรรมดานะเสี่ยหยวนนะ ฝีมือการลอกนาครับสุดจัดวันนี้ขับคนเดียวสองคันเลยนะ นี่ ขับคนเดียวสองคันเลยครับวันนี้ เอ๊ะทำไมเครื่องเดินหอบ เครื่องจะโคมาสู่เดินหอบนะ เป็นไรเดินหอบไปดูดิ เจ้าโคมาสู่ครับ วันนี้ยืนคู่นะ วันนี้ขับคนเดียวสองคันเลยนะ นี่ มารอรถนะน้องฟอร์ดก็มาแล้วครับ บรรยากาศการทำงานครับช่วงบ่ายๆนะ อ่ะ เข้าหน้างานมาแล้วครับน้องฟอร์ด ฝุ่นตลบมาเลยนะตามด้วยปลาทิ้งครับ คิวที่สองนะ นี่ ค่อนข้างจะฝุ่นนะครับ งานหน้าแรงนะ นี่ ลุยงานเที่ยวครับ วันนี้วิ่งไม่ไกลเท่าไหร่นะ ประมาณสองกิโลได้ครับ เป็นงานแปลงใหญ่เลยนะ เอาฟ้าทิ้ง สับมาแล้วครับ เดี๋ยวไปถ่ายทางออกนะตรงทางออกนี่น่วมครับ ไปถ่ายทางออกที่น่วมๆมันจะได้มันๆนะ เดี๋ยวไปรอชมครับเดี๋ยวไปถ่ายทางออกให้ดูนู่นนะ ตรงรถเสียพงมาอยู่นะ อ่ะ ด่านนี้น้องเปิ้ลกำลังลากดินไปใส่อยู่นะทางมันน่วมแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวมารอชมกัน จะแน่นหรือเปล่า จานเสือหลบเหลี่ยมแล้ว ตามมาด้วยนายยาวครับ อ้าวผู้จัดการจอยก็มาแล้วนะ เอามาดูน้องฟอร์ดนะ น้องฟอร์ดขยี้หรือเปล่างานนี้ โอ้โหดูน่วม โอ้โหดูดูดู โอ้ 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 นายกเลยครับ สุดยอดอ่ะ นี่น่วมไม่หยุดตรงนี้เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วครับตรงนี้เริ่มลงแล้วนะ อ่าผู้จัดการเบาหวิวมาอ้าว นี่ น้องเปิ้ลก็ปรูทางครับปูกลบเลยนะ ใส่เยอะนะจัดเต็มกล่องเลยครับ ก็กำลังเริ่มคึกคักแล้วครับว่าวิ่งวิ่งไม่ไกลนะ ถ้าวิ่งไกลก็จะ เอื่อยๆหน่อยนะ เหนื่อยกันครับ นี่ผู้จัดการทีมครับ เจ้าอุ๋งอุ๋งกับเจ้าขาวนะ เอามาป๋าทิ้งครับ ป๋าทิ้งสับระเบิด เราจะขยี้ให้ดูงานนี้เฟืองเป็ดครับเฟืองเป็ดเฟืองเป็ด สอบถามมาแล้วว่าเฟืองเป็ด เออ เออ โอ้ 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 แรงเหมือนกันนะ เอ สับสองไปแล้วครับ นู่นครับว่ากันรอรับดินนะ เข้าคิวรอรับดินครับ อ้าวเสียพงมาแล้วนะ บรรยากาศครับทีมงานป่าเด่นเรานะช่วงบ่ายครับ ว้าเจ้าอุงอุง เองไปอยู่เทเลอร์เองหรือไป อ้าวหลบเหลี่ยมไปแล้วนะ ว่ากะจะขึ้นเหลี่ยมนู้นครับ เออ เกือบเนิบมาแล้วนะ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงอ่ะ มา อือ เออ โอ้ ที่ไหนก็น่วมเหมือนกันหมดนะ โอ้ วาบ วาบโอ้เรียบร้อยครับ นี่ สับสองครับ อ่ามาดูจานเสือครับ <laughs> เออ เยียบเลย เออเดี๋ยวก่อน ท่านปรมาจารย์เสือนะนี่ มีสิบชาแถมมาด้วยนะ ไปแล้วครับ พี่ร็อกอันตรายนะพี่ร็อกปีศาจครับ บะยังใหญ่เลยนะ อ่ามาดูเสียเป้ยเสียเป้ย เข้าร่องเดิมมาเลย <laughs> เยี่ยมเลย เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เออ แต่ไม่ต้องเหยียบเลยครับ อันนี้เฟืองดีนะ โอ้ยนุ่มเหมือนที่นอนเลยครับ เริ่มแตกแล้วนะหน้าดินตรงนี้นะ โอ้ สงสัยจะมาไม่ถึงง่ายครับ สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เอา ใจเย็นตึ๊บครับผู้จัดการนะ เบาวิว นี่ เอาน่วมเอา เนิบเนิบนะสไตล์เขาครับ คันนี้ร้อยเก้าห้าครับอิสุเดก้านะ เอฟ เอ็กซ์ แซด นะคันนี้นะโอ้ดูน่วม เนิบเนิบนะ นิ่มจัดครับนิ่มจัด ขับแบบนี้ไม่มีพังง่ายครับรถ เอามาดูคุณปูขยี้โชว์นะ ไม่ มาดูคุณปูมาดูคุณปู เออ เออ โอ้ โอ้ อย่างก้าวนะ ขย่ำล่องครับ เอาน้องฟอร์ดก็มาอีกเอา เจ้าที่สามแล้วนะน้องฟอร์ดนะ อ่าโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อรอติดตามชมคลิปต่อไปนะ ก็สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ